แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูจะพามาปลูกดอก คุณนายตื่นสายนะคะ หรือว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ บ้านเราก็เรียกคุณนายตื่นสายนะคะ นี่แม่หมูไปเด็ดมาจากสวนนะคะ เอามา ปักลงตามดินแล้วก็เขาก็แตก ยอดขึ้นมาใหม่ ตอนแรกเขาไม่สวยนะคะ พอแม่หมูมานำมาปักลงตรงดิน แล้วเขาก็แตกยอดขึ้นมาสวยค่ะ แล้วทีนี้แม่หมูกะว่าจะเอามาปลูกใส่ <laughs> เป็น ไม่ใช่กระถางต้นไม้นะคะ เป็นที่บ้านเรียก กระคุ <laughs> ไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกว่าอะไรนะคะ จะเรียกว่าถังน้ำหรือว่าถังสำหรับใส่อะไรก็ได้นะคะ <laughs> ดูเสียงมาจากไหนนะคะ เสียงมาจากตัวเล็กของแม่หมูเองนะคะ แม่หมูกำลังจะปลูกให้ดูนะคะ นี่ เราก็เอาดินมาใส่ในนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ จะมาเทน้ำใส่ แล้วก็นำดอกไม้ที่เราได้มาเราชอบสีไหนบ้างก็ เด็ดมาเลยนะคะ เก็บมาเลยค่ะ เดี๋ยวแม่หมูจะปลูกให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เรามีน้ำเราก็เทน้ำใส่นะคะ เรามีบัวหรือว่าอะไรเราก็ นำมาใส่นะคะ นี่ ตัวเล็กก็จะมาช่วยนะคะ <laughs> อยากออกมาช่วยมากๆเลยค่ะ <laughs> มองดูว่าแม่ทำอะไรนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไม่ชุ่มเท่าไหร่เดี๋ยวแม่หมูเติมน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำอีกนะคะพอดีแต่ตอนแรกมันยังไม่ชุ่มนะคะ น่าจะพอแล้วนะคะ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ถึงข้างล่าง พอชุ่มๆฉ่ำๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำ ดอกแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายที่เรามีนะคะ แม่หมูเคยสั่งมา ผ่านมา 3-4 ปีแล้วค่ะ ก็บางครั้งเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขา มันก็จะต้นเล็กแล้วก็ไม่ค่อยมีดอกนะคะ จะไม่ค่อยสวยพอดีแม่หมูนำมาปักไว้แถวแปลงผักนะคะ แล้วเขาก็เกิดแล้วเขาก็มีดอกนะคะ ทีนี้แม่หมูจะปลูกในกระถางแบบนี้ค่ะ พอดี ถังมันแตกนะคะ ถัง <laughs> มันแตกแล้วแม่หมูก็เลยจะ นำมาปลูกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะแม่หมูชอบมากๆเลยค่ะสีส้ม <laughs> สีชมพูขาวนะคะ โอ้ยพี่น้อง เว้าไทยกับสีสอดตะเล่าโอ้ยทำไมคะคุณหนู สวยมากๆเลยค่ะ ช่อนี้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีสีนี้เรียกว่าสีอะไรนะคะ มีชมพูเข้มปนสีม่วงนะคะ รวมๆแล้วน่าจะเป็นสีโอรสนะคะ
No.
นี่ค่ะ
Purple and
อันนี้สีอะไรคะ
pink.
สีอะไรคะเด็กๆ
Yellow.
yellow นี่สีเหลืองก็มีนะจ๊ะ สีเหลืองก็มีนะจ๊ะ อันนี้สีอะไรคะเด็กๆ
White.
สีไว้นะคะ
White.
ไว้ยังไม่ค่อยสวยนะคะ
White.
ดอกนี้ไม่สวยค่ะ
ยังไม่
เก็บมาไว้จนเหี่ยวแล้วนะคะ ถึงได้ถ่ายให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมด้วยกันนะคะ
Blue.
อันนี้ก็น่าจะเป็นเหลืองหรือว่าขาวนะคะอ่ะ ก็ ไว้เลยค่ะ แล้วก็จะแม่หมูจะพักไว้ในร่มก่อนนะคะ นี่ค่ะ เวลาที่เราปักชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำไว้ในร่มก่อนนะคะ เก็บไว้ในร่มประมาณ2วัน3วันก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ถ้าไม่ลืมก็2-3วันก็ออกนะคะ หรือว่าวันหนึ่งก็ได้ค่ะ เก็บไว้ในร่มนะคะ อันที่จริงแล้วดอกแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายเนี่ย เราเสียบแล้วเราไปตากแดดมันก็ได้เหมือนกันนะคะ มันเหี่ยวแต่ว่ามันก็ฟื้นตัวเร็วนะคะ ไม่ตายง่ายๆนะคะดอกไม้ชนิดนี้นะคะ แม่หมูก็เคยลองมา หลายๆรูปแบบแล้วนะคะ คือไม่ค่อยได้ดูแลเขานะคะ เขาก็เลยลำต้นไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่ ก็ยังดีที่มีดอกออกมาให้ชมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขยายเขาออกไปแล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำอย่างดีนี่ลำต้นเขาจะใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มากจริงๆ เพราะว่าตอนที่แม่หมูซื้อมานี่คือ ต้นเขาใหญ่นะคะ ลำต้นเท่าตะเกียบเลยค่ะ เนี่ย แต่นี่แม่หมูซื้อมานานแล้วปล่อยไว้มา2-3 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งได้นำออกจากกระถางเล็กๆมาดูแลใหม่นะคะ ก็เริ่มมีดอกออกมาให้เห็นนะคะนี่ค่ะ 2-3 วันนะคะ เราก็นำออกมาตากแดดเพื่อให้เขาได้รับแสงนะคะ เขา ชอบแดดนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ ดอกไม้ชนิดนี้ชอบแดดนะคะ แต่ว่า เนี่ย เราปักชำใหม่ๆ แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามา รอดูนะคะ ถ้าผ่านไป 30 วันเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่หมูจะถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ เนี่ยดู ถ้าเกิดว่า 30 วัน เขาจะ หนาขึ้นกว่าเดิม หรือว่าเขาจะมีดอกเยอะกว่าเดิมไหมคะ รอติดตามชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แม่หมูก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ <laughs> มีแค่ดอกแพรเซี่ยงไฮ้ดอกคุณนายตื่นสายไว้ให้ พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะ